สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรดา ยิ่งยง เกิดวันที่ 7 สิงหาคม 2548 อายุ 19 ปี ชื่อเล่นชื่อเฟิร์น กำลังศึกษาชั้นปีที่ 1 ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการนวัตกรรมทางธุรกิจ และขออนุญาตแทนตัวเองสั้นๆว่าเฟิร์นนะคะ เฟิร์นอาศัยอยู่กับคุณพ่อวิเชษฐ์ คุณแม่ยุพินยิ่งยง และน้องสาวหนึ่งคนในพื้นที่ตำบลบางพระ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ครอบครัวประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนให้เฟิร์นร่วมทำกิจกรรมกับชุมชนตั้งแต่เด็กๆ โดยเน้นหลักคุณธรรม 5 ประการดังนี้ วินัย พอเพียง สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลบางพระตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2567 และเลขานุการสภาเด็กและเยาวชนอำเภอเมืองฉะเชิงเทราตั้งแต่ปี 2565 ถึงปัจจุบัน
เฟิร์นได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในส่วนของครอบครัว โรงเรียน และชุมชน ดังนี้ ใช้เวลาทำกิจกรรมกับครอบครัว ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สอนให้เฟิร์นมีความกตัญญู ซื่อสัตย์สุจริต มีความพอเพียง โดยให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวและสังคม กิจกรรมในโรงเรียน เฟิร์นให้ความร่วมมือในทุกกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น เช่น การจัดค่ายภาษาอังกฤษให้กับน้องๆโรงเรียนพรหมานุเคราะห์ เฟิร์นมาเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนอยู่เป็นประจำ เช่น ค่ายเยาวชน กีฬาต้านภัยยาเสพติด
โดยเฟิร์นจะยึดหลักคุณธรรม 5 ประการเพื่อมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และพร้อมจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านที่จะเกิดขึ้น หลักคุณธรรม 5 ประการ วินัย พอเพียง สุจริต จิตอาสา และกตัญญู